ในบทที่1นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณสมบัติเชิงปริมาตรของของไหลบริสุทธิ์นะครับเรามาดูคำศัพท์ตัวแรกเนาะ pure fluid นะครับ pure fluid ในที่นี้ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็หมายถึงของไหลบริสุทธิ์ ของไหลบริสุทธิ์นะครับอะไรที่เป็นของไหลบ้างของไหลนั้นก็ได้แก่ตัว แก๊สนะครับพวกแก๊สนะครับหรือพวก vapor phase สองตัวนี้ต่างกันยังไงแก๊สกับ vapor มันต่างกันยังไงตัวแก๊สนะครับหมายถึงณความดันปกติที่เราอาศัยอยู่บนโลกเนี่ยหนึ่งบรรยากาศเนี่ยสถานะดั้งเดิมของมันอ่ะมันเป็นแก๊สยกตัวอย่างเช่นตัวไนโตรเจนนะครับ N2 ตัวออกซิเจน O2 ใช่ไหมครับตรงเนี้ยสถานะดั้งเดิมของมันอ่ะมันเป็น gas phase ในขณะที่ vapor หมายความว่าตัวมันดั้งเดิมมันเป็นสถานะอื่นอย่างเช่นน้ำนะครับน้ำ สถานะที่ดั้งเดิมของมันนะความดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ยมันเป็นของเหลวมันถูกทำให้เปลี่ยนสถานะไม่ว่าจะเป็นการระเหยหรือการทำให้มันเดือดแล้วมันกลายเป็นไอเปลี่ยนสถานะมาเป็น vapor นะครับต่างกันนะสองอันนี้แก๊สกับ vapor สองตัวนี้สามารถไหลได้ทั้งคู่นะครับก็เลยจัดว่าเป็นของไหลและอีกสถานะหนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือของเหลวครับหรือ liquid นั่นเอง หลักๆนะครับเราจะศึกษาคุณสมบัติของตัวแก๊ส vapor แล้วก็ liquid ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยเรียกว่า fluid เพราะว่ามันสามารถถ่ายเทไหลได้นะครับโดยที่เราจะโฟกัสไปในส่วนที่เป็นของบริสุทธิ์ก่อนนะครับสารบริสุทธิ์ก่อนเพราะว่าในบทหลังๆอ่ะมันจะเริ่มมาเป็นของผสมแล้วซึ่งมีมากกว่า2สารมันก็จะไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปนะครับ แล้วก็ตัว volumetric property หรือคุณสมบัติเชิงปริมาตรมันคืออะไรบ้างนะครับตัว volumetric property หรือคุณสมบัติที่ส่งผลต่อปริมาตรมันก็คือ P V แล้วก็ T นะครับตัวความดันส่งผลต่อปริมาตรถูกไหมถ้าเราบีบ ดินน้ำมันก็ได้มันจะทำให้ปริมาตรของมันเปลี่ยนไปเนาะแล้วก็อุณหภูมิสมมุติว่าต้มน้ำน้ำเนี่ยเราใส่แก้วไว้แล้วเอาไปต้มหรือใส่หม้อปรากฏว่าปริมาตรมันเปลี่ยนเห็นไหมว่าอุณหภูมิและก็ความดันนั้นส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรนะครับ เรามาดูกราฟกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับพฤติกรรมของมันเนี่ยมันสอดคล้องกันอยู่ทั้งหมด3ตัวคือ P V แล้วก็ T นะครับนี่ไฮไลท์ไว้นะ pressure volume นะครับแล้วก็ temperature เมื่อนำมาพลอตกราฟมันมี3ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกันดังนั้นกราฟที่ได้ก็จะเป็นลักษณะกราฟ3แกนหรือกราฟ3มิตินะครับก็คือแกนที่1อยู่นี่แกนที่2อยู่นี่นะครับแล้วก็แกนที่3อยู่นี่เป็นลักษณะ x y z เนาะ เนื่องจากถ้าหากว่ามองแบบ3แกนเนี่ยมันยากใช่ไหมเรามาลองพิจารณาแบบทีละ2แกนคู่อันดับ2แกนแล้วกันก็คือเป็น x เป็น y เราก็จะมองเป็น projection ระหว่างอะไรครับ p และ t ก็คือกราฟนี้เห็นไหม p กับ t นะครับหรือจะมองเป็น projection จากข้างบน Projection จากข้างบนก็คืออันนี้เป็น V กับ T ถูกไหม V กับ T ก็คือกราฟไหนวะ กราฟ มีไหม V กับ T มีแต่ P กับ T เนาะไม่มีในนี้ไม่เป็นไร อันนี้อาจจะโชว์ให้ดูแค่ P กับ V ใช่ไหม P กับ V คือแกนไหน แกนนี้ คือเรามองมาทางนี้เราก็จะเห็นเป็น P กับ V นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น P กับ T ตัวนี้เราก็คุ้นๆกันแหละเนาะเขียนไว้กำกับไว้หน่อยก็ได้ละกันนะครับตัวนี้คือกราฟระหว่าง P กับ V ใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็เป็นกราฟระหว่างอะไร P กับ T คือก็จะเหมือนกัน2ตัวนี้ มันจะเหมือนกันเพราะว่าเป็น P กับ T เหมือนกันตัวนี้ก็ P กับ T เอ๊ะมันหายไปอันนึงถูกไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีให้ดูทุกอันเลยนะครับอ้าวเปิดไปอีกหน้าหนึ่งเรามาดูทีละอันนะครับตัวนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง pressure แล้วก็ temperature นะครับ P ย่อมาจากอะไรนะ จดไว้สิ P ก็คือมาจากคำว่า pressure ที่แปลว่าความ ดัน T คือ temperature ต้องเป็นตัว A เนาะ หรือ อุณหภูมินะครับ และตัวสุดท้ายคืออะไรนะ V คือ volume volume นะครับหรือก็คือ ปริมาตร นั่นเองก็จะเป็นทั้งหมด3ตัวแปรเกี่ยวข้องกันอยู่กราฟแรกที่เราดูนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง P กับ T บางที่เราจะเรียกกราฟนี้ว่า phase diagram เราก็จะไปเจอในหลาย ๆ ที่เขาก็จะเรียกกราฟลักษณะเนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างความดันแล้วก็อุณหภูมิว่า phase diagram เพราะมันสามารถบ่งชี้ได้ว่าณความดันเท่านี้ณอุณหภูมิเท่านี้มันจะมีสถานะเป็นอย่างไร phase ก็คือสถานะของสารตัวนี้ สถานะ ของสาร ยกตัวอย่างเช่นกราฟนี้นะครับมันก็จะบ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นอะไรครับ solid เป็น vapor นะครับเส้นแบ่งระหว่าง solid กับ vapor จากของแข็งเปลี่ยนไปเป็นไอได้มันผ่านการอะไรครับระเหิดถูกไหมเส้นนี้เส้นระเหิดนะครับ แล้วก็ เส้นนี้แบ่งอะไรระหว่าง liquid กับ vapor ใช่ไหม L กับ V พี่ใช้ตัวย่อนะ L ก็คือ liquid ที่แปลว่าของเหลว V ก็คือ vapor ที่แปลว่า I นะครับเส้นนี้แบ่งกันระหว่าง L กับ V ของเหลวเปลี่ยนไปเป็น vapor ผ่านการระเหยหรือ vaporization นะครับระเหย ต่อมาเส้นแบ่งระหว่างอะไรครับ solid กับ liquid solid กับ liquid นะครับเปลี่ยนของแข็งนึกถึงน้ำแข็งก็ได้เปลี่ยนน้ำแข็งให้เป็นน้ำก็ผ่านการอะไรครับหลอมเหลวหรือก็คือ melting นะครับ เราก็จะเจอทั้งหมดตรงนี้เนาะ ซึ่ง ถ้าบอกว่าที่ความดัน1บรรยากาศสมมติว่าพี่ลากไปขำๆนี่ตรงนี้ สมมติว่าเส้นนี้คือ P เท่ากับ1 ATM นี่ก็คือความดัน1บรรยากาศของเราใช่ไหมดังนั้นมันตัดตรงนี้ปั๊บ ที่ความดัน1บรรยากาศตรงนี้นะครับถ้าเราลากลงมา เราก็จะได้อะไรครับวัดอะไรออกมาได้อุณหภูมิถูกไหมลากเข้าหาแกน x เราก็จะวัดอุณหภูมิได้ถ้าสมมุติว่าสารนี้คือน้ำถ้าสารนี้คือน้ำ EX น้ำตรงนี้ TB หรือ boiling point ของมันก็คือเท่าไหร่นั่นเอง100 องศาเซลเซียสดังนั้นกราฟนี้ก็เลยบ่งบอกได้ว่าเฮ้ยจุดตัดตรงนี้ระหว่าง P กับ T มันก็คือ จุดที่เป็น boiling point นะครับตรงนี้เป็น boiling point นี่คือ boiling point boiling point นะครับ แล้วก็ จุดนี้หนูเห็นไหม critical point เดี๋ยวพี่ใช้สีส้มแล้วกันเนาะ สีส้มตรงนี้ พี่ลากตรงนี้นะ จุดตัดตรงนี้นะ โซนนี้นะครับโซนนี้โซนสีเหลืองๆนี้ สีส้มๆนี้โซนนี้ โซนที่มากขึ้นไป นะครับจุดตรงนี้เรียกว่า critical point จุดนี้เรียกว่า critical point ดังนั้นถ้าเราลากลงมาตรงแกน x ตรงนี้ก็คืออุณหภูมิที่ critical นะ เขียนตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็คือ TC critical point นะครับและตรงนี้ ก็คือ PC จุดที่เป็น TC PC จุดนี้เลยนะตรงนี้ critical point ตรงนี้ ก็คือ at TC แล้วก็ PC at จุดนี้ เราเรียกว่า critical point เลย critical point ไปปั๊บเราจะเรียกมันว่า fluid region fluid region ตรงนี้นะครับมันจะไม่สามารถแบ่งแยกได้แล้วว่ามันจะมีสถานะเป็น vapor หรือว่าเป็น liquid ไม่สามารถ แบ่งแยก ว่า มี สถานะ เป็น vapor หรือ liquid มันแยกไม่ได้มันอาจจะปนๆกันอยู่มันแยกไม่ได้แล้วนะครับตรงจุดนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยแกเป็น liquid ตรงจุดนี้เฮ้ยแกเป็น vapor แต่เลยมาตรงนี้ปั๊บฉันไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรวะ แต่แกเป็นสองอย่างนั่นแหละไหลได้แกเป็นอะไรไม่รู้ นะเข้าใจเนาะตรงนี้นะครับ เมื่อเราลองลงมาดูข้างล่าง นี่นะครับเวลาเขามองนะครับเขามองในวิชานี้มันจะมองเป็นแบบ D อ่ะหรือ different นะครับ differential ความแตกต่างตัว D ตัว D ตัวนี้ differential มองเป็นความแตกต่างในช่วงเล็กๆตรงนี้ ตรงช่วงระหว่าง P ตรงนี้กับ P ตรงนี้ที่มีความแตกต่างกันอยู่ระหว่าง BP ตรงนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างตรงนี้ก็คือเป็น delta P นั่นแหละมองง่ายๆก็คือ delta P มองง่ายๆก็คือ delta T นะครับเวลาเขามองก็จะมองเป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอนะครับ ต่อไปเป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิแล้วก็ปริมาตรนะครับ T กับ V ทีนี้เรามาดูแกน y คืออุณหภูมิแกน x ก็คือปริมาตรนะครับเราก็จะเห็นกราฟตัวนี้ที่เคยเจอกันมาแล้วในวิชา Thermo 1ถูกไหมความคว่ำและคังคว่ำนะครับ ตรงโซนนี้นะครับเรียกมันว่า fluid region และก็โซนนี้เรียกว่า super heated vapor region เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ จุดที่มันมีการเปลี่ยนสถานะ จุดนี้เลย นี่ตรงนี้ เปลี่ยนสถานะจากอะไร liquid region ก็คือสถานะของเหลวถูกไหมเปลี่ยนสถานะของเหลวไปเป็นสถานะใหม่ก็คือ vapor ถูกไหม เนี่ยเปลี่ยนจาก L ไปเป็น V อ่ะนะครับเปลี่ยนจาก L ไปเป็น V นะครับเขียนไว้ก็ได้เนาะ L ไม่ชัดอีกอ่ะ L อันนี้ V เปลี่ยนจาก L ไปเป็น V มีการเปลี่ยนแปลงสถานะตรงนี้เราเลยเรียกจุดนี้ว่า saturation หรือ saturated liquid เจออีกคำนึงแล้วนะ saturated ที่แปลว่าอิ่มตัว มันอิ่มตัวไปด้วยความร้อน ความร้อนที่เราพูดถึงตรงนี้หมายถึงตรงนี้ไอ้ Q เท่ากับ mc delta T กับ Q เท่ากับ ml อ่ะคุ้นๆไหมสองตัวเนี้ยที่เรียนในมัธยมนะครับ ก็คือการคำนวณหาความร้อนโดยคิดจากมวลสารนะครับ ก็ตัวแรก Q เท่ากับ mc delta T คิดค่าความร้อนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ตรงไหนล่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ถ้าลากเส้นตรงนี้ปึ๊บ มันไม่ตรงอ่ะ เอาใหม่ ตรงนี้ ลากเส้นต่อมานะ ตรงนี้นะ กับตรงนี้นะ เส้นประ ตรงนี้ไง มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ก็คือเป็นการคำนวณหา Q ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ แต่ช่วงที่มันมีการเปลี่ยนสถานะ หนูสังเกตไหมว่า เส้นตรงนี้มันเป็นเส้นตรง อุณหภูมิมันไม่ได้เปลี่ยน นะครับ มันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการคำนวณผ่าน Q2 และตรงสีม่วงๆนี้ก็คือเป็นการคำนวณผ่าน Q1 เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเกิดขึ้นนะครับ แยกออกแล้วเนาะว่า Q คิดได้2แบบ เปลี่ยนแปลงสถานะ หรือเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ ดังนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้ ยังไม่จบ มาถึงจุดนี้ มันเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนไปเป็น vapor ทั้งหมด ถูกไหมตรงนี้มันเป็นของผสม ดังนั้นจุดนี้ก็คือ saturated vapor saturate อะ เส้น saturation line นั่นเองนะครับ saturated vapor เขาเขียนไว้อยู่นี่หว่า saturated vapor line นะครับจุดนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือ critical point จุดนี้นะจุดยอดของเขา critical point ถ้างง critical point คืออะไรนี่ไงจุดนี้ มันเป็นจุดที่แบ่งแยกระหว่าง liquid กับ vapor นี่ไง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบ่งแยกระหว่าง liquid กับ vapor นี่ไง ต่อไปหนูจะเห็นเส้นประนะครับเส้นประเส้นที่1กับเส้นประเส้นที่2มันก็จะมีค่าความดัน1ค่าเนื่องจากกราฟเนี้ยมันมีทั้งหมด3แกนดังนั้นถ้าเราจะพิจารณาเพียง2แกนเราจะต้องให้อีกแกนหนึ่งเป็นค่าคงที่ถ้าเรามอง T กับ V มองอุณหภูมิกับปริมาตรดังนั้นเราต้องให้ความดันมันคงที่นะครับให้ความดันคงที่แล้วดูซิมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนี่ไง ตามนี้นะครับเราจะเห็นว่า ตรงช่วงที่เป็นเอาสีอะไรดีวะ สีแดงแล้วกันเนาะ ช่วงที่เป็นลิควิดนะครับเห็นไหมว่าการเปลี่ยนแปลงความดันส่งผลอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงความดัน การเปลี่ยนแปลงของความดันส่งผลให้ delta V มีไง การเปลี่ยนแปลงของปริมาตรของสถานะ liquid นั้นเปลี่ยนแปลงไปน้อยมากๆเห็นไหมครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความดันความดันส่งผลต่อปริมาตรของ liquid น้อยมากนะครับ dP เนาะ delta P ส่งผล ต่อ delta V ในสถานะ liquid phase นะครับน้อย มันส่งผลน้อยนะครับในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งหนูดูอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งที่เป็น vapor เอาสีอะไรดีสีเขียวเนาะตรงนี้นะ เห็นไหมว่า เป็นไง การเปลี่ยนแปลงของความดัน2ค่าระหว่าง P1 กับ P2 เนี่ยเป็นไงครับ P1 อยู่นี่ P2 อยู่นี่ มีการเปลี่ยนแปลงความดันเป็นไง Delta V เป็นไงครับเยอะกว่าเลยใช่ไหมตรงนี้ Delta V ฝั่ง Vapor เป็นไงเยอะเลยแสดงว่าความดันนั้นส่งผลต่อสถานะ gas phase หรือ Vapor phase มากกว่าสถานะของเหลวนั่นเองนึกถึงไอ้นี่น้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมหรือพวกเป๊ปซี่น้ำส้มอะไรพวกนี้ เราจะเห็นว่าเขาจะอัดตัวคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับพอเขาอัดเข้าไปเนี่ย ปริมาตรของของเหลวมันไม่ได้ลดลงไปนะครับเพราะแก๊สมันละลายลงไปข้างในเนาะปริมาตรของเหลวมันอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่าเป็นแก๊สนะครับเราบีบเราอัดเนี่ยสถานะของมันมันสามารถถูกทำให้ชิดโมเลกุลให้มันชิดกันได้มากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นปริมาตรของมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าตัวสถานะของเหลวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่แสดงอะไรครับ T กับ V เนาะ T กับ V มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของอะไรครับ Q ในแต่ละช่วงเห็นไหม มีการสะสมพลังงานความร้อนหรือการใช้พลังงานความร้อนในการเปลี่ยนสถานะเพื่อดูว่าตัวอุณหภูมิกับปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ ช่วงแรกที่มีการ เปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิใช่ไหมตรงนี้ก็คือ Q แบบ Q1 อ่ะถูกไหม MC delta T เนาะตรงนี้ก็เป็นแบบ Q ML เพราะว่าอุณหภูมิคงที่ดูยังไงนี่ไง เห็นไหมว่าเส้นอุณหภูมิมันคงที่นะครับตรงนี้เส้นนี้อุณหภูมิมันคงที่ ก็จะเป็น Q แบบ ML เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ต่อมาตรงเส้นนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิใช้แบบ Q1 เนาะพี่ใช้เป็น Q3 แล้วกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็น Q4 แล้วก็จะเป็น Q5 Q1 Q3 Q5 มีการเปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนาะดังนั้นต้องใช้ Q เท่ากับ MC delta T แต่ถ้าเกิดมอง Q2 กับ Q4 อุณหภูมิมันคงที่แสดงว่าณตรงจุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงของสถานะนะครับก็ใช้ Q เท่ากับ ML โดยที่ใช้ค่า latent heat หรือความร้อนแฝง ของการเปลี่ยนแปลงสถานะมาใช้ในการคำนวณนะครับ ต่อมา PV behavior หรือก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง pressure กับ volume นั่นเองหรือความดันกับปริมาตรมันก็จะมีลักษณะของกราฟที่คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันจะคว่ำลง โดยเส้นนี้เรียกว่าเส้น isotherm เส้นนี้เรียกว่า isotherm เพราะว่าอุณหภูมิคงที่ iso แปลว่าคงที่นะครับ isotherm เส้นนี้ทั้งเส้นเรียกว่า isotherm เพราะว่าอุณหภูมิมันคงที่ therm ก็มาจากคำว่า thermal หรือ thermo นั่นแหละนะครับ iso เราเจอมาหลายครั้งและ iso คือแปลว่าเหมือนนะครับเช่น isotope isotone isobar อะไรพวกนี้เราเจอมาแล้วเนาะ มันก็พอจะเดาๆได้นะครับ เราก็มองดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงของความดัน สีอะไรวะตอนแรกพี่ใช้สีอะไรวะ สีแดงเนาะ ตรงนี้ ฝั่งซ้ายเป็น liquid เนาะ เมื่ออุณหภูมิคงที่นะครับ เห็นไหมว่า เอาสีม่วงเหมือนกันนะตรงนี้ นะตรงนี้ ความแตกต่างระหว่างความดัน นี่เส้นนี้นะมองแกน y นะ ตัวนี้ก็คือ delta P นะครับ delta P แล้วเราดูอีกฝั่งด้วยฝั่งที่เป็น vapor ถ้ามองว่า delta P คงที่หรือความการเปลี่ยนแปลงของความดันคงที่แล้วหนูดูซิอุณหภูมิมันส่งผลยังไง ต่อปริมาตรนะครับ เห็นไหมว่า ตรงนี้ delta V ฝั่ง liquid กับ delta V ฝั่ง vapor มันก็แตกต่างกันเหมือนกันก็คือเรามองฝั่งเดียวก็ได้ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแล้วก็ความดันต่อสถานะ liquid เนี่ยมันส่งผล ต่อ ปริมาตรของมันน้อยมากเมื่อเทียบกับตัว vapor หรือบางทีมันแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับถ้าเราบีบเราอัดความดันลงไป liquid เนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนปริมาตรเลยนะครับปริมาตรจะแทบคงที่เลยนะครับ เสร็จแล้วเนาะตรงนี้ ก็โดยสรุปแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง PVT เนี่ยมันก็ดูไปตามลักษณะของตัว สารบริสุทธิ์เลยนะครับกราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะว่าแต่ละสารแต่ละสารเป็นยังไงแต่กราฟส่วนใหญ่ที่เราเจอก็จะเป็นตัวของ steam หรือไอน้ำนั่นเองนะครับ